ไปเดี๋ยวไป airdrop กันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวมา
โอเคครับ
ครับลุงเลยครับ
เฮ้ยแล้วมันมันจะมาไหมเนี่ย
ฮัลโหล
แล้วให้พี่ตุ๊ดโทร
อ้าวอ้าว
นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ไอ้เหี้ยไลเกอร์ไอ้สัตว์เหี้ยเดี๋ยวมันโดนกูไลเกอร์ไอ้สัตว์
เกินอ่ะ
เฮ้ยค่อยๆเล่นนะช้าๆนะช้าๆเลย
เฮ้ยของหัวกันหรือเปล่านี่
ไม่เขาเขาเขาจะเอาไลเกอร์ก่อนเลย
เฮ้ยกูลืมกูลืมเอายากัน taser มาว่ะใครมีวะ
ไอ้เหี้ยเขาหัวกันเหรอดูดิ
รออะไรอ่ะผมบอกแล้ว
ไม่
แล้ว
ไม่หัวตั้งตั้งแต่เราทีเลยเราก็จะใส่กันเลยมั้ง
เขาจะปิดไลเกอร์ก่อน
จะใส่กันเลย
ตีกันเลยอ่ะ
ไม่ถ้าเขาตีไลเกอร์เราเอาดีจีก่อนเลย
ได้
ถ้าเขาใส่กันอ่ะเราเอาดีจี
เขาเขาใส่กันตัวลุง
ลุงลุงมันมีสปาร์คลี่ด้วยมันมีสปาร์คลี่อีกนะ
แล้วก็เอาสองแก๊งไงครับพี่
สปาร์คลี่เยอะเลยเยอะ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 
เหมือนเขา
ไม่ไม่ไม่ค่อยๆเล่นกันว่าอย่าอย่าล้วงเยอะอ่ะหาหาตำแหน่งเล่นที่ดีหน่อยอ่ะ
อย่าไปลึกอะอย่าไปลึกจัด
อ๋อเสียงออกนอกนอกวงมากเลยอ่ะ
เหมือนเขาแค้นจัดแต่เมื่อ
ไม่เวลามันยังไม่หมดไงเซิร์ฟ
อ๋อโคอีเขาแซเขาเขาแค้นกับไลเกอร์เหรอ
ใช่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ตั้งแต่เมื่อคืน
เขาจ่อกันเนี้ย
อ๋อเหรอ
ก่อนเลยอ่ะ
แต่เรา
เอาแน่เขาเอาแน่เขาเอาแน่
อ้าวจุ๊ก
อันนี้จะตีกันเหรอเดี๋ยวหัวกันเหรอ
ใช่ครับ
โอเคโอเคไม่ยุ่งไม่ยุ่งนะไม่ยุ่งนะเดี๋ยวจะเก็บข้อมูลให้โอเคโอเคโอ้ยมันว่ะเฮียโอ้ยเฮียเฮ้ยเดือดเกินแล้วมึงเดือดไปเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาได้เขาตีกันไอ้เฮียไปโคตรเดือดอ่ะมึงดูดิมึงดู
อะไรลุง
เดือดลุงเดือดตั้งแต่เมื่อคืน
จ้องหน้ากัน
ไอ้เหี้ยมันจ้องหน้ากันเลยอ่ะ
เมื่อคืนเมื่อคืนก็แบบนี้แหละเมื่อคืนก็แบบนี้แหละ
เฮียโคอี
แบบนี้แหละ
ไอ้เหี้ยโคอีมันแค้น
เมื่อคืนอ่ะ
แต่เราก็เอาด้วยเพราะว่าเราแค้นเหมือนกัน
ไปไปไปเดี๋ยวเราไปเอาฝั่งอื่นให้เขาวัดกันดีกว่า
เมื่อคืนเมื่อคืน
ให้เขาวัดกันให้เขาวัดกัน
กูว่าแค้นนะไอ้เหี้ยกูแค้นจัดเลยนะไอ้เหี้ย
ไม่แต่ไลเกอร์มันเก่งมันฉลาดมันฉลาดมันฉลาดมันเล่นฉลาด
กันเลยดูดิทรมาน
เอ้ยอย่าอย่าอย่าไป
มึงดูดิมาดูดิมาดูดิหนึ่งหนึ่งกันไหมมึงดูดิมึงดูประกบกันอ่ะเฮ้ยกูอยากดูก่อนอะกูอยากดูก่อนกูอยากดูก่อนกูอยากดูก่อน
ไม่ได้ยินว่ะ
กูอยากดูก่อนเรียกแจ็คมาดิไอ้แจ็คกลับมาแจ็คแจ็คกลับมา
เออก็ก็กลัว
ดูเขาดูดูเขาก่อนดูเขาก่อนดูเขาก่อนกูอยากดูว่ะ
เออเขาตีเราเนี่ย
มุมสูงแล้วมุมสูง
เดินชิงเนินกันอยู่เดินชิงเนินอยู่
เราถอยมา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 ปล่อยเขาเล่น
มึงสูงไม่บอกมึงกันเปล่า
ว่าวีสุดท้ายแม่งซัดกันเลยเดี๋ยว
ไอ้ตีระวังออกวง
ระวังออกวงระวัง
หมดวิก็ใส่กันเลย
มึงดูดิมึงดูเขาดิมึงดูเขายืนกันดิ
หมดวิก็ใส่กันเลย
ขวารอกันละ
มึงดูดิ
ฮาวิฮาวิฮาวิใส่เลยใส่เลยใส่เลยเนี่ย
เอาแล้ว
เอาแล้วอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วสอง
เหี้ยคนรีบอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรโหดอ่ะชุบเลยเขาชุบเลย
คิววอลเลยอ่ะเหมือนคิววอล
ต่อเลยอ่ะจอดหน้าบ้าน
ไปไปไปเอาดีจีไปเราไปเอาดีจีไปกดดีจีด้านซ้ายไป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 
จ่อวาร์ปเลย
โคอีโดนนะเนี่ยโคอีโดนนะเนี่ยโคอีโดนนะเนี่ย
ค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นนะ
ตัวแบก
ไปตายเด้งให้ด้วยนะ
ยิงยิง
เราเล่นโซนเรานะไม่ต้องตามนะไม่ต้องตามนะเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องไปไม่ต้องไปเดี๋ยวค่อยๆเล่นเอาดีจีก่อนเอาดีจีก่อน
คนด้วย
ไอ้ตายเด้งนะ
นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่ไม่ตาย
โอเคเอาดิเอาดิ
ค่อยๆเล่น แล้วอีกแก๊งนึงมันอยู่ไหนอะ
ขึ้นไปแล้วลุงขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้ว
เอาดิเอาดิเอาดิ
เราไปเก็บฝั่งขวาเราไปเก็บฝั่งขวาปล่อยให้โคอีเล่นกับไลเกอร์ไปเราไปเก็บฝั่งขวาขึ้นเนินไป
ไม่มีไม้เลยไม่มีไม้เลย
มีเพื่อนอยู่ข้างล่าง
เคมาเจเค
ขออีโมหน่อยครับขออีโมหน่อย
ตาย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 
เด้งนะเด้งนะ ดูวงด้วยดูวงด้วย
ตาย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 
เฮ้ยไม่ต้องล้วงไปไม่ต้องล้วงไปไม่ต้องล้วงไปพอพอกลับมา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 กูอยากเล่นสนุกสนุก
ตัวนี้ล้มตัวนี้ล้ม
กลับมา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 
โอเคโอเคโอเค
กลับมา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 บ่อยเพื่อนกลับมา เจ เค อะเอาแค่ดีจีพอเอาแค่ดีจีพอเอาแค่ดีจีพอนะเว้ยกลับมากลับมาให้ไลเกอร์ไว้กับโคอีกลับมากลับมากลับมา
เพื่อนเรามีใครตายตรงอื่นปะ
สุดยอดจุก
ลุงกูชมกูชมลุงให้กูชมลุงให้
ชุบถูกใช่ไหมไม่ซ้ำไม่ไม่ติด
ถูกถูกถูก
หูชาพี่จุกผมว่าหูชา
จุกไอ้จุกไม่อยากเล่นไม้ลุงไอ้จุกไม่อยากเล่นไม้ดูไม่อยากเล่นมีดจัดดูดิมีจัด
เรียบร้อยปล่อยปีศาจ
เตรียมตัว เตรียมตัว
ผมว่ามึงโดนด่าปะ
ผมเข้าหลังครับผมเข้าหลังเมื่อกี้ลุง
เฮ้ยพอพอกูบอกเดี๋ยวมึงเข้าไงกูบอกเดี๋ยวมึงเข้าเดี๋ยวมึงเข้าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย
ชุบลุง
โอเคพัก
ตามแม่งตามแม่งตามแม่งตาม
อย่าเพิ่งเข้าไม่เป็นไรผมจะดูแล
พี่เซิร์ชชุบอยู่ปะ
มึงไงไต่เด็กเหี้ย
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่โอเคเสียงยังไม่รันหมดคำเลย
แล้วมึงฆ่าลุงเหรอ
ไอ้โจกไอ้โจกไอ้โจก
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้ตัดกูไม่ได้ฆ่า
ร้อยเขารีก่อนร้อยเขารีก่อนเดี๋ยวเขาอยากรี
เขารีไฟนะพี่
เออเออปล่อยปล่อยเขารีโคอีชนะเหรอ
ครับยัง
ไม่กูบอกแล้วว่าอย่าให้ไปยุ่งกับเขากูอยากเห็นเขาตีกันมึงให้เขาจบไปดิเฮียถ้าเขาแค้นกันมึงให้เขาจบเขาไปดิอย่าไปมั่วดิไอ้สัตว์ฟังภาษาคนรู้เรื่องป้าไอ้สัตว์เราเป็นควายแล้วไอ้เฮียยังไม่เข้าใจที่กูพูดเหรอวะ
ไอ้บ้ามึงปาดอะเมื่อกี้เนี่ย
อ้าว
อย่าหิวน้องอย่าหิวอย่าหิว
ปล่อยเขาไปเลยเขาน่าจะไม่เอาแล้วเขาน่าจะไม่ดีแล้วเขาเอาแค่ชนะฝั่งนั้นอ่ะกูว่า
ศักดิ์ศรีไม่เอาของ
ใช่ตึกศักดิ์ศรีแล้วเขาไม่เอาของแล้วเขาแค่จะตบอ่ะ
วงเลยไหมเราออกวงเลยไหม
อันนี้แหละดอกเพื่อมาตีฝั่งตรงข้ามอย่างชอบเลย
ตึงอะเขาตึง
กูบอกเลยน่าจะไม่จบแค่นี้ด้วย
จะเข้ามาปาดเราเหรอ
แต่ถ้าแต่ถ้า
จะทำอะไรอ่ะ
ถึงท่าทีเขาอะ
ยึกยึก
ไปขอเขาหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวขอเขาหนึ่งหนึ่ง
ข้างหลังอะ
อะไรคิดอยู่ตีเราดิปะวะ
ขอเล่นหนึ่งหนึ่งได้ไหมครับ
อ่ะได้ได้อยากได้ใครครับจิ้มเลยอยากได้ใครจิ้มเลย
เข้าก็ได้พี่
อยากได้เวทครับ
เอาไปเวทไปเวท
เฮ้ย เอาไปจิ้ม
ธรรมดา
แล้วกันว่า
เฉยเลยดูดิสเต็ปเวทอะสเต็ปเวทอะจุกตีหลังสเต็ปเวทอะเหี้ย
แต่แม่งเหี้ยจริงเนี่ยแต่แม่งตีเข้าหัวรัวๆ
ไม่มีท่าเหี้ยนั่นอะตีอย่างเดียวไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ไม่หมุนเฮียเลยตี
เว้นเว้นมาต่อที่ด้วย
เฮ้ยใครไม่มาเช็คชื่อด้วยนะใครไม่มาเช็คชื่อด้วยเช็คชื่อด้วยเช็คชื่อด้วยครบปะเรามาครบปะ
ไม่ได้เช็คเลยลุงน่าจะ
ขาดใครอะไทยมึงดูดิถ่ายรูปไว้ดิใน airdrop นะ
ถ่ายรูปไว้ก็ได้
พี่บ๊อบแน่ๆหนึ่ง
เป็นสี่แสนไอ้บอสเป็นสี่แสน
ไอยู
สองแสนแต่โคอีแม่งเอามันจริงนะอย่าดูดิมันไม่สนโลกเลยอ่ะกูก็เพิ่งเคยเจอไอ้เหี้ยยังไม่ได้ตีเลยอะยืนแบบประกบซ้ายขวาประกบหน้าหลังเลยอะไอ้เหี้ย
แจ็คกี่เปิดแล้วพี่แจ็ค
แปดสิบน้อง
ถ้าถ้าไม่จ่ายถ้าไม่
โอ้เราพี่เลยนะ
เอ้ยถ้าไม่จ่ายเกินหนึ่งล้านก็ ไอ้สมฝากส่งรายชื่อออกเลยนะน้อง
เอาเลยใช่ไหมพี่แบบไม่มีแบบ
ไม่ไม่มีไม่มีแล้วไม่มีใจดีแล้ว พอเลยพอกันทีเลย เพราะว่าคนอื่นมากูไม่ยอมให้ใครเป็นแบบนี้แล้ว ถ้าจริง ๆ จังอ่ะไอ้เหี้ยมันก็ต้องจริงจังทุกคนอ่ะสองทุ่มกูยังมาเลยสัตว์
แต่ใครติดหนี้เกินล้านโดน
ในการเก็บเนี่ยตอนเนี้ยดูดิมันก้มหน้าก้มตาจัดเลยอะอร่อยป่ะเพื่อนอร่อยป่ะเพื่อนของเยอะป่ะแม่นตับเลยป่ะของอะ
ขอก่อนขอก่อนนะขอของในเดียว
ใครมาติดหนี้เกินล้านวะ
ขอก่อนขอ
แดกสองอันสองเกาะ
ผมไม่ได้ที่จุกนะ
น้องขอชุบขอชุบอย่างเดียว
อะไรพี่
เดียวชุบเดียว
สองศูนย์
มึงว่าไลเกอร์มันกัดฟันปะ
กำหมัด
สองตัวเกาะสองตัว
มันจะกำหมัด
มันแล้วกดไลค์ใช่ไหม
เออโคหิแม่งน่ากลัวนะเหี้ยที่หลังอย่าไปมีเรื่องกับมันดีกว่าไอ้สัตว์
ชุบชุบ แจ็คชุบชุบ
เหี้ย เออที่หลังไม่มีเรื่องกับมันแล้วไอ้เหี้ยโคอีอ่ะไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยจริงๆดีกับแม่งดีกว่าไอ้สัตว์
เออขึ้นรถโอ้ยออกไม่ได้รถมา
ครับพี่
แม่งลูกบ้าเกินไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะดูมันเล่นดิไอ้เหี้ยดูโคอีมันเล่นเว้ยไอ้สัตว์แม่งมาถึงยืนประกบคู่อ่ะ
ที่จุบสามครับ
ไอ้เหี้ยนี่ใช้คุ้มนะมึงใช้ปล้นไม่
ใช่ครับพี่
มีเรื่องกันเหรอวะโคอีกับไลเกอร์อะ
แต่เมื่อคืนละจ้องหน้าแต่เมื่อคืนละ
ไม่มันมีเรื่องกันไหมหรือว่าเล่นกันสนุก
มีในนี้
ไม่มันก็แบบมีกันแค้นกันแหละไอ้เหี้ยแบบว่าแบบ
หกห้าแปด
มันตีอ่ะมึงเข้าใจปะ
ขัดขากันเองเนี่ยเหรอ
ขัดขากันเองอ่ะถ้ากูไม่ได้มึงก็ไม่ต้องได้อ่ะ
เด็กขี้แค้นใช่ป่ะ
ไม่ไม่น่าจะขอบคุณครับบ่อยอยู่
อะไรเจ๊อะไร
หมดแล้วเหรอ
โอ้โหเอาทุกอย่างจริงๆเลยว่ามันหมดแล้วอ้าวมาจุก
พี่ก้อนไอ้ตา
เออเออกลับบ้านก่อนเลยกลับบ้านก่อนเลย
โอเคไม่ไหวละจะตายไปแล้วทรมาน
อืมน่าจะแค้นตั้งแต่ตอนแรก
จุกกระตากกระตาก
เอาจบแล้วเหรอ
ยังยังครับลงไปทีซีครับ
ทีซีครับ
รถถ้าเขาไม่มานี่ต้องไปทีซีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ต้องไปดีซีแล้วมันกวนตีนอ่ะ
โอเคครับ
เนี่ยเอแซฟพรุ่งนี้โคอีเปลี่ยนสีสูตร <laughs> มันเป็นแก๊งที่เปลี่ยนบ่อยมากเลยนะเอาจริงกับโคอีไอ้เหี้ยใช่ผมมองว่าโคอีอ่ะควรได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิเลยเขาเก่งอ่ะเขาเป็นคนที่แบบเขาไม่ได้แค่เก่งอย่างเดียวผมมองว่าเขาเล่นเอาสนุกด้วยอ่ะ <coughs> เขาเล่นเอาสนุกอ่ะสำหรับโคอีในสายตาผมนะเขาเล่นเอาสนุกเขาตีแบบแพ้ช่างมันอ่ะอะไรประมาณเนี้ยผมชอบวิธีเล่นของเขานะสำหรับโคอีอ่ะคือเราตีกับเขาคือมันแบบไม่มีเสียเป้าอ่ะและไม่มีดราม่าด้วยแล้วมีแต่คนชมอ่ะตอนที่ตีกันครั้งล่าสุดอ่ะมีแต่คนชมมีแต่คนชมอ่ะว่าแบบเล่นมันอย่างเงี้ยเกมนี้ไม่ใช่พี่โอมไม่เกี่ยวหรอกน่าจะเหมือนกันหมดแหละผมว่าน่าจะเหมือนกันครับ ใช่เขาไม่กลัวครับใครไปกิดเขาเขาก็พร้อมที่จะเล่นอะอะไรประมาณนั้นสำหรับโคอีอะ สนุกเล่นโคอีอ่ะเดี๋ยวรอโคอีพร้อมก่อนค่อยเล่นกัน แต่ airdrop ก็อย่าไปหาเรื่องมันนะไอ้เหี้ยโคอีอ่ะ
ที่นี่คือ Familie City มันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตนไม่